สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแมวจรนอนกระบี่นะคะ เด็กๆอยู่สบาย แล้วก็ หลังจากที่ตอนอยู่บ้านทะเลมีเด็กหลายหลายชีวิตที่ป่วยนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มดีขึ้น ภูมิเขาก็เริ่มกลับมายกเว้นบางตัวที่ อาจจะแบบ คือมีพื้นฐานการป่วยหนักอะไรอยู่แล้วนะคะ นี่คุณแม่กินอะไรก็จะกินด้วย อาหารเช้ามะละกอค่ะ แล้วก็จะกินด้วย9 ล้านครับ คุณ9 ล้าน นอนสบายสิเนี่ย เนี่ยค่ะเรามา ดูคุณใหญ่ คุณใหญ่ไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้ว่าหลังตากผ้าเสร็จก็จะพาคุณใหญ่ไปหาหมอค่ะ คุณใหญ่นอนอย่ากวนอย่ากวนบัง หางนี่หางนี่ <laughs> คุณมีทอง สมบัติของไม้เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่โควิดรอบแรกนะคะ ก็ขายทุกอย่างเลยนะคะ ขายเพื่อ นำไปซื้ออาหารแมวบ้าง ใช้ส่วนตัวบ้าง แต่ว่าก็ยังมีอยู่โซฟานี่นะคะ คือมันเป็นชิ้นที่ใหญ่เนาะ แล้วก็ราคาสูง ก็เลยไม่มีใครซื้อ <laughs> ไม่งั้นก็ไม่อยู่แล้ว ทุกๆคนก็คงมีคำถามของแต่ละคนนะคะว่า ทำไมแต่ละคนน่ะ ทำไมจะต้องเลี้ยงแมวเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ต้องมานั่งดูแลคนเดียว หรือว่าก็ไม่มีใครช่วยดูแลนะคะ เหตุผลของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปค่ะ อย่างเหตุผลของไมค์เนี่ย หลักๆเลยนะคะที่บ้านไมค์เองนะคะ เป็นคุณแม่แมวจรซึ่งไมค์เก็บน้องนับเงินมา ตั้งแต่ที่เขายังต้องดูดนมนะคะ เล็กมากนะคะเพราะว่า ก็คือ เรียกได้ว่า
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
กับเรื่องของแม่นับเงินเนี่ยนะคะเขาไปคลอดลูกที่บนรถ เป็นรถทำงานที่ต้องแบบออกไปจากบริษัทไปทำงานไกลๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คลอดลูกไว้4ตัว โดยที่แม่แมวก็ออกไปหาอาหารกินอย่างเงี้ยนะคะแล้ว รถคันนั้นอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีลูกแมวอยู่ในรถก็ขับรถออกไป ในไซต์ที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ แม่แมวเขาก็ไม่เห็นลูกของเขาอีกแล้วอะไรเงี้ยเขากลับมา ที่รถเนาะแล้ว ส่วนลูกแมวเหล่านั้นก็ต้องไปติดอยู่ที่ไซต์งาน 2-3 วันนะคะโดยที่ก็ เขาก็รอดตายนะคะกลับมา ไมค์ก็เลยเลือกตัวที่เขาจะ บอบบางที่สุดก็คือเล็กที่สุด ก็เลยเลือกนับเงินมา แต่ก็มีเรื่องเศร้าก็คือว่า เด็กๆเหล่านั้นก็ ต้องตายอยู่ดีนะคะมันไม่มีใครดูแลเนาะ ไมค์ไม่สามารถรับมาได้หมดเพราะว่าตัวเองต้อง เดินทางแบบ เดินทางหลายต่อแต่ว่าก็โชคดีตรงที่ตอนที่ไมค์นั่งรถตู้กลับมานะ ฝรั่งเขานั่งข้างๆเขาก็คงสังเกตเห็นแหละว่าในเสื้อของไมค์มีลูกแมวน้อยเพราะบางทีเขาก็ร้องแต่ว่าไมค์ก็ คือพกขวดนมอะไรเงี้ยป้อนนมตลอดทางอะไรเงี้ยนะ นับเงินก็รอดมาก็มีคุณแม่นับเงินแล้วคุณแม่นับทองเนี่ย เขา เหมือนเขาประมาณว่านำมาทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไมค์ก็เห็นว่า เขาน่ารักตาสีฟ้า ไมค์ก็รับมาเลี้ยงเขาก็อายุเกือบขวบแล้วค่ะ แล้วก็มาอยู่กับไมค์เขาก็มีลูกคอกหนึ่ง แต่ทีเนี้ยคุณแม่นับเงินกับคุณแม่นับทองเขาคลอดลูกออกมา เราก็พอเลี้ยงกันได้นะคะ15ชีวิต ตอนช่วงโควิดระบาดรอบแรก ไข้หัดลงไข้หัดแมวลงเนี่ย ก็เสียไป3ก็จึงเหลือ12ค่ะ ในบรรดา12นั้น ก็เกิดวิกฤตที่ต้องย้ายบ้านก็ มันจนใจเหลือเกินที่เรื่องทำหมันนี้นะคะก็ทำให้เขาท้องมา5ตัวเลยเนาะ ก็จึงมีแมวเยอะนั่นเองนะคะ ก็คือเกิดจาก2แม่ แล้วก็ไม่ได้ไปรับแมวจรที่ไหนจนมามีคุณดำนินนะคะ คุณดำนิน ไปรับคุณดำนินมา เนี่ย คุณนำดินก็เป็นแมวที่ น่ารักมากๆ เขาเรียกว่ารู้ภาษาสุดๆ อยู่เป็นนะคะ อยู่ ไม่ทำน้องด้วยนะคะ ถึงน้องจะขู่เขาก็ทำเฉยแล้วก็ แต่เขาจะห่วงบ้านมากๆ ตอนที่อยู่บ้านริมทะเลเนี่ย ตัวอื่นจะเข้าบ้านเขาไม่ได้เลยนะคะ ดำนินครับ สุดหล่อ แมวอดีตแมวจรนอนปั๊มนะคะ คุณดำนิน แล้วทีเนี้ยหลายเหตุผลของคนที่เลี้ยงแมวนะคะ บางคนก็ สงสารไปเห็นถูกทิ้ง ถูกทำร้ายเลยก็เก็บมาเลี้ยง เก็บไปเก็บมา เก็บนานๆเข้า หลายปีเข้า ก็หลายตัวไปโดยที่ตัวเองก็ ไม่รู้ตัวแต่ว่า <laughs> ก็รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าก็คือด้วยความรักนั่นแหละ คนเรา ไมค์ก็เป็นคนหนึ่งแหละ ไมค์ไม่ปฏิเสธหรอกว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีแมวงอกหรือเปล่านะคะ มัน พูดไม่ได้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ย เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีสถานการณ์โควิดให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันลำบากยากแค้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ยังทำงานแล้วก็หาเลี้ยงแมวได้ หาเลี้ยงแมว 20 30 40 ตัว 50 ตัวอะไรเงี้ย ยังพอมีกำลังเลี้ยงไปนะคะ ตามมีตามเกิด ถึงตัวเองจะไม่มีเงินทองเก็บ แต่ว่าอย่างน้อยก็มีความสุขนะคะ มีความสุขที่เห็น เขาได้เติบโต บางชีวิตก็ต้องจากไปด้วยโรคภัย อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลี้ยงแมวเยอะๆนะคะ บางทีต้องเสียแมวไปเนี่ย มายจะบอกว่า ทำใจไว้เลย เมื่อไหร่ที่คุณเลี้ยงแมวเยอะ คุณจะยังมีเรื่องให้เสียใจได้อีก สมมติว่ามายเนี่ย ตอนนี้เหลือ 17 มายจะมีเรื่องให้เสียใจอีก 17 ครั้งนะคะ ดังนั้นก็ให้กำลังใจนะคะ สำหรับใครตอนนี้ที่สูญเสียน้องแมวน้องหมา หรือว่าสัตว์ต่างๆ สัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ นั่นแหละก็คือเหตุผลหลายเหตุผลที่ แต่ละคนมีแมวเยอะแตกต่างกันไป ส่วนอีกมุมนึงที่ใครจะมองว่าการเลี้ยงแมวเยอะๆเนี่ย เพื่อผลประโยชน์ ทางธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นมันก็เป็นมุมมองที่เราไม่สามารถจะไปบังคับหรือห้ามใครได้นะคะ ส่วนตัวของมายเองพอมาอยู่ตรงจุดนี้ พอมาทำ YouTube มายไม่เคยมีความคิดว่าตัวเองจะต้องโด่งดังหรือว่าได้รายได้เยอะแยะจากทาง YouTube นะคะ ไม่เคยมีความคิดเลยนะคะ คือสิ่งที่มายอยากจะทำก็คือว่าการช่วยเหลือของช่อง White Choco Cat FC ของพี่แพทพี่ปอนเนี่ยช่องเนี้ยเขาได้ช่วยเหลือมายมาในระดับหนึ่งแล้วก็คือว่ามันมากเกินในชีวิตของมายแล้วล่ะ มายก็เห็นว่าการจะให้เขามานั่งดูแลเราตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้มันคนเรามันต้องสู้นะคะมันต้องทำมาหากินนะคะ มันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน ยืนด้วยขาตัวเองก่อนอะไรเงี้ย มีพี่หนิง ที่ใจดีนะคะคอยช่วยเหลือมายแล้วก็ให้คำแนะนำ ทั้งที่ชีวิตมายไม่เคยอยากจะแบบ มีช่องออกสื่อหรือเล่นเฟซหรืออะไรเงี้ยไม่เลยนะคะ จะบอกว่าไม่เป็นเลยนะคะในวันนั้น เฟซนี่ก็ต้องปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะแต่ตัวเองไม่เล่นเฟซนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนจะปิดกั้นตัวเองด้วยความเหมือนป่วยทางใจด้วยเรียกว่าป่วยทางใจนะแต่ว่าที่มายดีขึ้นหายหรืออะไรเนื่องจากเด็กๆพวกนี้นะคะน้องแมวพวกนี้ทำให้มาย หายป่วย แล้วทีนี้หลังจากนั้น มายก็เอาตัดสินใจที่จะ ลงมือทำ YouTube ก็อยู่คนเดียว เรียกได้ว่า ไม่มีใครให้เป็นที่ปรึกษาเข้าไปเรียนเองเข้าไปศึกษาเอง แล้วก็เริ่มทำ ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย FC บอกว่าไม่ทำ YouTube เถอะนะจะได้ติดตามทาง YouTube ทีแรกไมค์ก็คิดว่าตัวเองอะไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะหาอะไรมาถ่ายไม่รู้จะทำยังไงต่อไปถ้าถ่ายหมดแล้วอะเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดนะคะ พอเราเริ่มทำ
ศึกษาเรียนรู้แล้วก็คล่องขึ้นไปเองนะคะ ก็ให้กำลังใจหลาย ๆ ท่านที่บอกว่าไม่รู้จะเริ่มทำ YouTube ยังไง ไมค์ก็ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ดังนั้นก็เอาใจช่วยนะคะ ตั้งแต่มาทำ YouTube นะคะ ก็ โปรแกรมนี่แน่นเอียดทุกวันเลยนะคะ
แล้วไหนกิจกรรมที่ต้องดูแลน้องด้วยแล้วก็ถ้าวันไหนช่วงไหนที่มีน้องแมวป่วยเยอะๆเนี่ย ใครเลี้ยงแมวเยอะจะรู้เลยนะคะว่า
การดูแลแมวป่วยเป็นเรื่องที่เหนื่อยเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะต้องเอาใจใส่และก็ละเอียดอ่อน มากๆเลยกับเรื่องของแมวป่วยค่ะ
ที่นี่บ้านใหม่หลังนี้นะคะถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนี่ย FC ที่คอยให้กำลังใจมาตลอด ก็ไม่มีวันนี้นะคะ ก็อยากเนี่ย เหตุผล เพียงส่วนหนึ่งเนาะนี่คือเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเดียว ถ้าจะนั่งคุยกันเรื่อง พวกนี้มันก็จะ ยาวมากไม่รู้ว่า FC จะทน ฟังจนจบหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละก็คือหลายเหตุผลของคนเรานะคะ ที่มีแมวเยอะๆ เลี้ยงแมวเยอะนะคะ เมื่อก่อนตอนมีธุรกิจ ไม่ตกงาน มีรายได้ ทุกอย่างเราก็หาได้ ซื้อได้ ไม่มีปัญหาครอบครัวนะคะ หลังจากโควิดนี่คือ มีหลายครอบครัวที่แตกแยก หลายครอบครัวที่ต้องขายรถ ขายบ้าน จะว่ามันเป็น เรื่องดีที่ทำให้เราได้ มองมุมมุมหนึ่ง วันหนึ่งที่เรา ต้องล้มลงมา วันหนึ่งที่เราไม่มีจะกิน มีตังจ๋า จะช่วยพูดได้ลูก ช่วยพูดไหม วันหนึ่งที่เราไม่มีกำลัง มานั่งเลี้ยงดูแมวของเรา 15 20 30 40 50 หรือแต่เป็นร้อยก็แล้วแต่ มันไม่มีวันนั้นอีกแล้ว ดังนั้นน่ะ พอทุกคนลำบาก มันก็เหมือน ทุกๆบ้านก็ลำบาก ทุกๆที่ก็ลำบากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นการ ที่เราได้รับรู้ว่าแต่ละที่เขาเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งสำคัญ มากๆนะคะ ก็คือหัวใจนะคะ หัวใจที่เข้มแข็ง มาอยากให้ทุกคนมีหัวใจมีพลังใจที่เข้มแข็งนะคะ นี่คนดื้อออกไปข้างนอกนะนู่น ฮาร์ทบีท มาอยากจะ ส่งพลังใจให้กับคนที่รู้สึกท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังตอนนี้ ไม่ใช่เพียงแต่คุณนะคะ จุดจุดหนึ่งของไมค์ก็เคยผ่านมาแล้ว จุดที่ คิดทำเรื่องเลวร้ายกับตัวเองแล้วก็เด็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็ ไมค์ต้องขอบคุณที่มายัง รักษาลมหายใจของไมค์ไว้ได้ จน สามารถมีวันนี้นะคะ สิ่งสำคัญคือลมหายใจนะคะ และไมค์ก็ต้องขอบคุณ FC ช่อง White Choco Cat แล้วก็พี่แพทพี่ปอน อีกครั้งเป็นอย่างมากเลยที่ตัดสินใจช่วยเหลือในวันนั้น แล้วก็ ถึงตอนนี้ไมค์ต้องขอบคุณ ทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจ ทุกๆการช่วยเหลือ ถ้าหากไม่มีทุกๆท่าน ถ้าหากไม่มีแมวจร ถ้าหากไม่ได้เลี้ยงแมว ถ้าหากไม่มีพวกเขา ก็ไม่มีไมค์ในวันนี้ หากว่าคลิปใด คำพูดใด หรือภาพใด ที่ถ่ายทอดออกไปแล้ว เกิดการผิดพลาด ยังไงไม้ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าบังเอิญไปพูดพาดพิงถึงใคร ถึงสิ่งใด ภาพใดที่ออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจยังไงก็ต้องขออภัยณตรงนี้ด้วย ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ค่ะ ดูแลสุขภาพจิตใจร่างกายของท่านให้ดี ไมค์ก็จะยังคงถ่ายทอดเรื่องราวความลำบากของบ้านอื่นๆให้ทุกท่านได้รับทราบ ยังไงไมค์ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ทุกท่านเห็นใจนะคะ เอาล่ะ วันนี้เหมือนเป็นการพูดคุยความในใจให้ได้ฟังให้ได้รับรู้ เด็กๆอยู่บ้านใหม่ก็มีความสุขดีเริ่มจะปรับตัวได้ มีเพียงไม่กี่ตัวเนาะประมาณตอนนี้ก็ 2-3 ตัวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพอหลังจากไม้ตักผ้าเสร็จไม้ก็จะพาน้องไปหาหมอ กวักเงินยังไม่ตาไม่หายนะคะ เดี๋ยวตาส่องสีไปเลย น่าสงสารจังเลย แล้วก็พาคุณใหญ่ไปหาหมอด้วยค่ะ ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านรับชมจนจบคลิป สวัสดีค่ะ